สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอชิกกกอกนะคะ
เก็บเลย
ตอนนี้นะคะบ่าวมืดลงทำขั้นตอนนะคะ ที่จะเอาดินลงไปถมแล้วบ่
ทำให้ประสิทธิภาพของการมีท่อใช้แบบ
นั่นมันคือทำแล้วไวแท้เฮ้ยกับสาวลงคลิปมาพันแล้วแล้ว
ทำเร็วมากแป๊บเดียว
เสร็จแล้วมืดตื่นตาเอ้ยว่าเร็วมากเลย เอาขี้ดินลงเลยบ่มืดปะนี่
บ่แล้วมื้ออื่นบ่แล้ว
บ่เอาบ่แล้วมืออื่นมันเนี่ย
แห้งก่อน
โอ
ต้องรอให้ปูน้แห้งก่อนนะถึงจะมีการ
ถ้าบ่แห้งก็เอาดินลงด้วยกัน
กลบท่อนะฮะ
ไม่ได้เอาซ้ำนี้บ่หรือว่าเอาอีประแตนว่านั่นเลย
เอายังเอาอีก
ท่อนั่นแหละเอาลงอีกอยู่บ่หรือ
พอแล้วพอแล้วเมื่อยแล้ว
แม่นความกันก็ว่าจังซั่นล่ะ
ถ้าจังได้ก็จังไปโค้ดบัด เมื่อยแล้ว
<laughs> กันก็ว่าน้ำตัวน่ะแม่นความแล้วพอแล้วมีมันกว้างอยู่นะ
เมื่อยแล้ว
เนาะมันอันนี้แล้วนี่ไงนี่
โอ้เขาได้รถ
นี่
พ่วงเลยนี่
แมนละเขาได้เขารถพ่วงพุ่นเนาะ
โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดป๊
ก็เอายังซะ
ไม่มีปัญหาเรื่องหลังเต่าอีกต่อไป
อผู้ ไม่มีปัญหาแล้วบ่มืดเฮ็ดคักขนาดเลยพี่น้อง
ใหญ่กว่าทางข้างหน้าอีก
นะฮะใหญ่กว่าทางเข้าด้านหน้านะฮะ
อืม
เอาไปปิดหน้าไหม
สบายนะฮะรถสวนกันได้ด้วยนะฮะ
แล้วบ่ได้เปิดปั๊มน้ำเลยนี่ บ่ได้เสียปั๊มน้ำบ่
ไม่ได้เสพมันไหลค่อยๆตุ้มกันไม่ได้เสพเลยแหละ
แม่น
ทอดเอาละยาเลย
เพราะว่า อยู่นี่หัวนี่ ดึงจนก๊อกหัก
ถ้ามีถ้าเปื้อนแล้วมันหอมตลอดนะมืด
จะทำอะไร
จะกินน้ำ
บ่ห้องยังไงก็ชักโครกมันข้าง
ถ้าโคกมันค้างเหรอ
เออ นี่ก็ห้องนี่เพราะว่าไผไปดึงก๊อกหักอ่ะ ดึงจนก๊อกหักเลยดึงสยางมากันเลย
เออมืดเลย ที่เราประดาว่าท้องมันแตกนะเดี๋ยวเลย
ก็นั่นแหละมองหันละผู้ได้ไปดึงจนหักมัน
เมื่อคืนนี่เขาเกี่ยวข้าวอยู่นี่บอก โอ้แม่นเถอะหกทุ่มนี่ เขาเกี่ยวข้าวนี่ละ6 ทุ่ม
ตรงนี้เย็น มาจากรับแอนมาแล้วมัน ผม นี่จะได้ขุดตรงไหนนึง นี่ขุดได้ไม่โครไม่นะมาขุด
ขุดที่ไหนแล้วแข่งจนว่ากันขุดเบิ่งแข่ง ปานหิน ปานไฟในหิน เราก็เก็บอุปกรณ์ ต่อไป น้ำอะไรนะ ใช้ได้ เปิดได้หมดเลยบ่ มันเนี่ยปัดเปิดได้หมดเลยบ่ โอ้เนี่ยได้โฮสเธอแล้ว เรียบร้อย สะพานหาย ตอนยามเย็นสิเลือกไข่เจียวนะ มาแล้ว ตัวตึง น้ำก็ไม่ออกแล้ว เพราะว่ามัน โอ้ ไปแล้ว เจ้าห่านน้อย ห่านน้อย ไปแย่งปลาแล้ว แยกปลา แล้วมาดูตอนเย็นนะคะ รูลุง สมชาย นี่ทำรั้วเรียบร้อย ลุงสมชายทำรั้วให้เรียบร้อย ก็ไม่ต้องกลัวไข่เจียวจะเข้ามาทำลายแล้ว เราก็รดน้ำได้สบาย ดูจ่าฝูง โอ้ กินทั้งวันทั้งคืนเลยบ่ ไข่เจียว กินทั้งวันทั้งคืนเลยบ่ ไข่เจียวเนี่ย รถไถบ่าวมืดมาแล้ว เดี๋ยวไปเปิดให้ก่อน เปิดประตู ค่ะ ลุงสมชายทำ โอ้ ยังไม่เสร็จอันหนึ่ง ต้นลำไย ไม้หมดก่อนบ่ โอ้ ยังไม่หมด สงสัยแกค่ำ ค่ำแล้วก็เลยไม่ได้อยู่เนาะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำเอง ก่อเอง เราก็มาดูยามค่ำคืนของบ้านลุงเต่านะคะ ไฟโซลาร์เซลล์ก็จะเปิดขึ้น อ๋อ ไม้มันยังเหลืออยู่ ยังทำไม่หมด นี่คือไฟยามค่ำคืนนะคะ ที่บ้านลุงเต่า เดี๋ยวเปิดให้ ได้บ่มืด ไถ ไถเลยบ่ ไถเอ็ดยกล่องเลยบ่ เฮ็ดคันคู ต้นไม้นี่ก็ตายหมดแล้ว เอาเล็กตัด ตัดออกบ่
หนามบ่ถอน
ฮะ
หนามบ่
จัก ท่อนี่ตัดได้อยู่บ่สัง สัง อันไม่ได้ตัดได้อยู่บ่ท่อนี่นะ ไม่ได้นำหรอวะ ตัดได้บ่ ฮะ
อันท่อเส้นไหน
เส้นนี้มันขวางมานี่นะ
เส้นนี้มันเป็นของอีหยังวะ
สปริงเกอร์
สปริงเกอร์
สปริงเกอร์บ่ ตัดได้เลย เพราะว่าถอดปั๊มออกแล้ว
เออ อ่ะ บ่าวมืดก็ตัดตรงนี้ออก โอ้ย ไม่ได้เอาเคียวมาเกี่ยวหญ้า ไม่ได้เอาเคียวมาเกี่ยวหญ้าเลยเฮ้ย หญ้าหลายอยู่ บ้านหลังน้อย กระท่อม ขึ้นมาเล่นตรงนี้ ที่หมูมานอนด้านล่าง กระท่อมไก่ มันก็รกแค่นี้เนาะ
เพิ่นมาเฮ็ดระดับไอ้ระบบน้ำใหม่บ่
แม่น มันเสียละ ตัวนี้ได้ นี่ก็เสีย ได้แต่ตัวอัน ได้แต่พลังแสงอาทิตย์ คือไฟฟ้าน่ะไม่ได้เลย ตัดออก เอาไว้เท่าอยู่แต่เฮือน ต่อเฮาเท่าแต่เฮือนนะยา ไฟฟ้านะ สลับแต่เน็ตแต่ยา ระบบอันแถวนี้นะตัดเอาหมด แล้วยามันซอดหมูลาว จะกลัวมันช็อตไข่เจียว ไข่เจียวลงไปดุดไปเล่นนะ กลัวไฟช็อต ลุงเต่าก็เลยให้รื้อออก มันก็จะไถ บ้านลุงเต่ายามค่ำแลง ยามค่ำคืน อ้าว คลิปนี้ย่าก็ขอ จบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ ก็จะไปก่อนบ่าวมืดนะคะให้บ่าวมืดไถ นู่นแหละเสร็จนู่นแหละ ส่วนย่าก็จะกลับแล้ว กลับวังปู่นะคะ ค่ะฝากคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ขอบคุณนะคะ สวัสดี